วีวิวอ้าวอ้าวอีดอกอ้าวอ้าวนะดี อืมเอาดี เอาดีคนอย่างมึงอ่ะ อ้าว สวัสดีฮะน้อง สวัสดีจ้า ทำอะไรจ๊ะ อืม เปิดเตียง เมาไม่เปิดเฉย เอาดิเอาดิเอาดิ เอาดิ เรียบร้อย เรียบร้อย อืม เรียบร้อยสวยเพื่อนโอ้โห โอเคมาเลย เกมที่สอง มา โอ้เกมนี้เราค่อนข้างจะเจอศึกหนักนะมันคือไอ้ มาจ้าออฟนะ ซึ่ง ผมไม่รู้จริงว่า ไม่ต้นไม่ช่วงนี้มีเล่นนี่หรอวะมาจ้าออฟ เอาแล้วแล้วมอทอสกูเบอร์อะไรวะเนี่ย โอเคมาจ้าออฟเหรอตานี้ ค่อนข้างที่จะเอายากนะออฟปั๊มยากเอาจริง แต่เท่าที่ผมเคยเล่นมาจ้านะคอยจับเคยจับมาจ้ามา ผมรู้เลยว่าช่วงไหนเราควรเข้าและมันเป็นยังไง เพราะว่าแต่ก่อนผมไม่เคยเจอมาจ้าผมเข้ามั่วเนี่ย แต่หลังจากผมเจอมาจ้าปุ๊บผมผมเป็นเลย อืมมันก็ไม่ใช่โหดขนาดนั้นมาจ้า หลังจากผมเล่นไป อ้าวอ้าวแล้วรอเลี้ยวกูรอเลี้ยวกู ไม่ first blood นะเออดี first blood กูถีบนะเนี่ย อืมอ๋อลิงจบบน มาเพื่อน ดีมากเพื่อนดีมากมาทอด ทำให้เหลิงไปเดี๋ยวเราจะจัดการพวกมัน วีวิวอ้าวอ้าวอีดอกอ้าวอ้าวนะดี อืมเอาดี เอาดีคนอย่างมึงอ่ะ ผมรู้ว่ามันไม่ได้เก่งขนาดนั้นเราเลี้ยวอ่ะไม่ใช่เราเลี้ยวไอ้มาจ้า คือผมเคยเล่นมาแล้วอ่ะอืมผมก็เลยรู้ว่ามันมันควรยังไงยังไง ซึ่งต้นมันเก่งไหมมันเก่งแต่มัน มันไม่ได้โกงอ่ะง่ายๆมันเก่งแต่ไม่โกงอ่ะผมบอกอะไรผมกล้าบอกคือมันเก่งอยู่ แต่มันไม่ไม่บ้าโกงขนาดนั้นไงอ้าวแล้วเลนบน what <laughs> อ๋อโอเคลิงตายอยู่ อืม จะเล่นหรือเปล่าพ่อน้อง อืมเรียบร้อย <laughs> อะไรวะเนี่ย สวานก่อน สวิสเปรย์ โอเคเดี๋ยวมันจะเจอตึงๆ ที่แท้ก็กลางๆกันแล้วกันเกมนี้ผมบอกให้ อย่างน้อยทีเราก็น่าจะจัดการได้ดีอยู่ เรียบร้อย กระดึบกระดึบ สวย เอ้า สวัสดีฮะน้อง สวัสดีจ้า ทำอะไรจ้า ลิงหายลิงหาย <laughs> หมอทอดไล่หมาจ้าว่ะ ใจเย็นเพื่อน กูติดเคิร์ดอยู่ไม่เอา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  ไม่เอาเพื่อนแอนเนจา คือเราติดเคิร์ดเราอย่าเพิ่งไปเสี่ยงนะเพราะว่าเราเป็น solo rank ด้วย อะไรไม่ ขนาดนั้นไง สมน้ำหน้า อุ้ยแต่เลน เฮ้ย attack ดิ attack สวัสดีครับพี่ ปั๊บแบบอุ้ยโอ้โห โอ้ยถ้าจะรอนานๆกว่านี้นะ ถ้ารอนานกว่านี้จะไหว ถอยนะวิสกูเหลือคนเดียวแล้ว พระพานเอ้ย วิสกูน่าจะไหวอยู่หรอกมั้งเลนบน <laughs> วิสโดนเพื่อนทิ้งอ้าวแล้วมึงไปเข้ารอเลี้ยวเฉยลิง สวัสดีครับพี่ หืมโอ้โหเลนบนกู ซับไม่ดูแครี่เลนนะ โอเคประมาณนี้ เยี่ยมโหเขินนะ กูเป็นซับกูเขินเลย เฮ้ย อันไหนอันไหนอันไหนอืม เย็นไง อุ้ยแมนใจเย็นดิใจเย็นใจเย็นก็คุยจานก็ได้ มันกะเล่นใส่เลย ใจเย็นเย็นใจเย็นใจเย็นดิ อืม อืมชิบหายละมันมีมันมีตัวมาเสริมเยอะ อ่ามึงก็อย่านั้นดิเพื่อน คือตอนนี้มีสี่เราเราไม่ควรเล่นเว้ยเราอยู่ห่างๆก่อน สวัสดีครับพี่ เรียบร้อย ทำให้มันตายสักตัวทำให้มันเสียขวัญอ่ะ เออเถอะ อ่าแล้วมึงไม่ตีคลิปหรอพ่อหนุ่ม กูละอย่างเชื่อวิสกูเลยมึงทำอะไรวะเนี่ยเพื่อน ตีป้อม you know about ตีป้อมอ่ะ อืมเอออย่างนี้ล่ะสวย นี่แหละสิ่งที่ข้าต้องการไม่ต้องการอะไรมากขอต้องการเจ้าตีป้อมก็พอ ขอให้เจ้าตีป้อมข้าก็ดีใจแล้ว ให้เจ้าเป็น ความหวังของลูกต่อไป ชิบหายแล้ว เรียบร้อย <laughs> โดนนั้นเฉยโอ้ชิบหายแล้วเพื่อนเพื่อนโหมันไม่ดู ชิบหายละโอ้โหเรียบร้อย สวยเพื่อน เชี่ยมอทอไถป้อมว่ะ กระดืบ อืมอันติหมึกอันติแล้วถอยฮะ อืม ไม่มีเหรอเนี่ย มีใครหรือเปล่าลิงแถวนี้หรือเปล่า อืม เอ้า เรียบร้อยจ้ะบ๊ายบาย อะไรวะเนี่ย แหลกๆอ่ะทุกคนนะเอออัพวัน ยู ไอ ใหม่มาโคตรแหลกเลย อะไรกันครับ รอก่อนรอเปิดอันติ อืม เปิดเตียง เมาไม่เปิดเฉย หมาเห่าอะไรวะทุกคนเนี่ย เนี่ยหมาเห่าโดน โอ้โหโคตรของเจริญกูเลยแต่ช่างมัน อะไรน้องใจตัวเหยียบสักตัวเรียบร้อย เรียบร้อยไปไหน ให้หมึกทิ้งเพื่อน ไปไหนหมึกทิ้งเพื่อน อ้าว อ้าวมีคนอยากช่วยเพื่อนวะ ไอสัตว์เพื่อนเน็ตมึงก็อย่าห้าวดิโอ้ยแอนนาล็อกหลุด สวัสดีครับพี่ เอาดิเอาดิเอาดิ เอาดิ เรียบร้อย หมาเห่าอะไรวะทุกคน ก็ผ่าน อ้าวอ้าวอ้าวอีดอกอ้าวเรียบร้อยจ้ะ อือฮึฮึ ตุบรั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 บ เรียบร้อย กระดึบกระดึบ รอก่อนทุกคน อ้าวอ้าวโห เฮ้ยมาดูเลนมึงหน่อยเพื่อนเนี่ยเลนกลางใกล้แตกแล้วเนี่ยแวน somebody please เลนวันมึงใกล้อันตรธานหายไปแล้วนะ ใช่ไหมเจ้าลิง เรียบร้อย อืม เรียบร้อยสวยเพื่อนโอ้โห โอ้โหชมเลยเมื่อกี้วิทย์ เชี่ยกูชมวิทย์เลยเมื่อกี้ เกือบโดนลิงไอ้ชัดแล้วเมื่อกี้ เชี่ยเอ้ย ผ่านนะนกสวัสดีครับพี่ <laughs> เป็นไรเนี่ยเมือกเมือก อยากใส่แล้วเมือก เมือกอยากใส่ก็ไม่บอกเนี่ยโอ้โห ไม้ไม่ได้แดกจ้ะ อ๋อมึงไม่มี execute นี่ว่า อะไร อืม อะไรน้อง <laughs> อะไรอ่ะ หมึกปิ้งเรียบร้อย <laughs> ที่หลังมึงอย่าไปไล่วิกีล่านะ ไอ้ห่านรก ไล่ตัวอื่นก็ได้ ที่ไม่ใช่วีล่าเพื่อน หืม ปล่อยกลางเลยน้องจังหวะนี้ หืม ปั๊บแบบ อ่าอ่าโดนล้อมมันน่ะ โดนล้อมมีคนโดนล้อมปั๊บเข้าไป เรียบร้อย หลับ ห่วยห่วย เจ้าลิงเจ้าลิง อันนี้ไม่อยากโดนลิงสวนนะ กระดึบกระดึบ รับรับรับ ช่องแวบ เนี่ยหลบ หลบป้อมหลบป้อม ช่องแวบช่องแวบฟ้าฟ้าฟ้า ใจเย็นก่อนนะเพื่อน ช่องแวบโอ้ย ฮะ What the กูโดนอะไร
การมึงสวมมันยังกะ
ฮะ
สวมมันเนี่ย
โอ้โหทุกคนกูโดนไหลเมื่อกี้ ดูไม่ทันเหี้ยเลย คือผมไม่รู้ว่าผมโดนหาอะไรอะ เป็นสิ่งที่กูคาดไม่ถึงจริงๆอะไรสโลน้องสโล เรียบร้อย เรียบร้อย สวยงาม อันนี้ไม่กล้าไปไกลนะเพราะว่าโดนกลัวโดนลิงเขาหลอยอะ ลิงหลอยมันเจ็บนะ โอ้ฟิก กลัวอะไรไม่กลัวกลัวลิงหลอยอย่างเดียวตอนนี้ โอ้นี่ดากอน โหแอนเน็ตมึงไม่กลัวลิงเลยโอ้โหกูรู้อะไร ทำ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  ปั๊บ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 เรียบร้อย <laughs> ตาเอตัวเองเลย สวัสดีครับลูก อืม อืมรอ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 มันโดนมาสักหน่อยดิ เอาเอางง เอ้าโอ้โหกระหลาดกดลูกกันเนี่ย โดนอะไรโดนสตันเหรอ จริงด้วยโดนบอลนาตาลี โอเคต้องออกของละมันที่หายงานช่างแน่นอน อ้าวใช่ทุกคนดูดีก็โดนบ่นเฉยเป็นไรไม่รวม มันรวมไม่ได้เพื่อน หืม กระดึบกระดึบเลยมึง ฟินิกเกินแล้วอ่ะ กระดึบ ใจตัว มาละโชคดี อืม อือหือ ชวับชวับ ไปละอือหือชวับโอ้ยเกือบแล้วกู เอาเอาเฮียเอาเอา <laughs> ซับทิ้งเพื่อน <laughs> ซับทิ้งเพื่อนจบเลยเพื่อนจบเลย จบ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  อืม โจมตีป้อมเพื่อน โอ้ได้ dark ว่ะเสีย dark เฉย เสีย dark ว่ะ <laughs> เสีย dark ว่ะ <laughs> เฮ้ยแล้วดอทุกคนขอปั่นก่อนสักหน่อย จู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  เรียบร้อย <laughs> โอ้ยอะไรวะเนี่ย อยู่ดีก็เกมพลิกทุกคน ทีแรกผมนึกว่าจะแพ้แล้ว โอ้โหแต่รู้สึกว่าแหลกๆอะเอาจริงผมอัพไอ้ One ยู ไอ ของ Samsung อะแม่งแหลก เป็นห่านอะไรไม่รู้เนี่ยแต่เกมนี้ผมบอกเลยว่าผมค่อนข้างที่จะเบลอหน่อยเกมนี้ เออเบลอมาก เพราะว่า กูกูจ้องแต่ล้วงไอ้อะไรนะ ไอ้มาจ้าเลยจ้องแต่ล้วงแต่มาจ้าไม่ลองไม่ได้ล้วงตัวอื่นเลย โอเค อันดับหนึ่งฮะชิวๆ ก็ใช้ได้ฮะเกมนี้ต้นเกมมันอาจจะแบบเหงื่อเหงื่อตกไหนต้นเกม